สวัสดีค่ะ น้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไมค์ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวชมกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปขิงนวลอนันต์กันนะคะ ที่อำเภอหล่มเก่านะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งที่นี่มีขิงแปรรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งคุกกี้ธัญพืชขิงแปรรูปนะคะ แล้วก็เป็นพวกขนมขบเคี้ยวน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ทัศนัยกัญญาประสิทธิ์ครับ จากขิงแปรรูปนวลอนันต์วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านปีใหม่ครับ วิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตเกี่ยวกับขิงแปรรูปนะครับนำขิงจากเกษตรกรมาผลิตเป็น อาหารเป็นขนมแล้วก็เป็นเครื่องดื่ม ให้คนที่ทานขิงเป็นคนทั่วไป และจำหน่ายสู่ท้องตลาดครับผม ขิงที่เราใช้นะครับเป็นขิงที่ปลอดสารเคมีในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ขิงอินทรีย์นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ เพราะว่าเรางดใช้สารเคมี มากกว่า 6 เดือนก่อนการเก็บเกี่ยวครับผม ปัจจุบันเราก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปอยู่หลายตัวเลยครับ เช่นตัวนี้ครับเป็นตัว signature ของเราหรือเป็นตัวตั้งชื่อของเราเลยคือขิงหยองครับ ขิงหยองจะลักษณะคล้ายๆเหมือนหมูหยองไก่หยองทั่วไปครับ แต่ทำจากขิงแท้ๆเลยครับ เป็นอาหารเจได้ด้วย เป็นอาหารเพื่อคนรักสุขภาพได้ด้วยครับผม แล้วก็ตัวถัดไปครับที่เราอยากจะนำเสนอคือ ผลิตภัณฑ์ขิงคลุกบ๊วยครับ ขิงคลุกบ๊วยตัวนี้จะเป็นขิงนะครับ ขิงแท้ๆผสมกับบ๊วยให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาบนท้องตลาดครับผม และล่าสุดของเราเลยที่อยากจะนำเสนอคือตัวนี้ครับ ขิงแผ่นอบกรอบครับ ขิงแผ่นอบกรอบจะลักษณะคล้ายๆเหมือน มันฝรั่งทอดหรือผักทอดนะครับ แต่ เป็นขิงแท้ๆเช่นกัน เป็นจากแผ่นขิง 100% เลยครับผม ผลิตภัณฑ์ของเราครับในแต่ละตัวนะครับ เราจะได้อย.ทุกตัวนะครับ ทุกตัวสินค้า แล้วก็มีข้อมูลโภชนาการทุกตัวสินค้าครับผม สิ่งที่เราอยากจะพัฒนาต่อไปสินค้าเราเนี่ยครับ เข้าข่ายกับอาหารเพื่อสุขภาพบ้างของ เข้าข่ายอาหารเพื่อสุขภาพของทางอย.ครับผม เราจึงอยากจะนำผลิตภัณฑ์สินค้าตัวนี้ เข้ารับการตรวจเพื่อเป็นอาหารเพื่อสุขภาพจำหน่ายต่อคนไทยต่อไปครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนขิงแปรรูปที่จังหวัดเพชรบูรณ์เราน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะซึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์เรานะคะมีพื้นที่ปลูกขิงมากมายเลยพี่ๆวิสาหกิจนะคะก็จึงได้นำขิงของจังหวัดเพชรบูรณ์เราไปแปรรูปนะคะเพื่อสร้างมูลค่านะคะน่าทานมากๆเลยสำหรับใครที่มาเพชรบูรณ์นะคะก็อย่าลืมอุดหนุนกันได้นะคะที่กลุ่มวิสาหกิจแปรรูปขิงนวลอนันต์นะคะก็น้องไมค์ขอฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบขิงอะไรอย่างนี้นะคะ EP หน้านะคะน้องไมค์จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้น้องไมค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย